สบายดี สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง กลับมาพบพ้อกันอีกแล้วครับมื้อนี้ พาออกมาเที่ยวเล่นในสวนสาธารณะหม่องเก่าหม่องเดิมนี่แหละพี่น้อง ออกมามื้อนี้บรรยากาศ <laughs> ก็ยังบ่แน่นอนพี่น้อง เห็นท้องฟ้าแจ่มใสแนวนี้ เพราะว่าตามพยากรณ์อากาศเพิ่นก็ว่าฝนจะตกอยู่ แต่ว่ามีลมอยู่พี่น้อง โอ้แสงแดดออก เด็ดว่ารับความอบอุ่นขึ้นหลายเติบพี่น้อง ออกมาเที่ยวนี่หญ้าเขียวเต็มเลยพี่น้องโอ้ความสดชื่น ความเขียวชอุ่ม เริ่มโชว์ตัวออกมาให้เห็นแล้วพี่น้อง เป็นสวนสาธารณะแห่งหนึ่งที่ผมออกมาเที่ยวมาถ่ายทำคลิปวิดีโออยู่เรื่อยๆ พี่น้องผู้ใดเคยแวะเวียนเข้ามาเบิ่งหรือว่ามาเที่ยวมาเล่นในช่องของผม ก็อาจจะพอจื่อพอจำได้อยู่เนาะพี่น้อง อาจจะเป็นทุกซอกทุกมุมแล้วที่พี่น้องเคยเห็น <laughs> เพราะว่าผมถ่ายทำบ่ได้ไปไสมาไสดอกพี่น้อง ส่วนใหญ่เลยจะมาเก็บเอาภาพบรรยากาศความน่ารัก ของกระรอกน้อยอยู่ในสวนแห่งนี้แค่นั้น ออกมาเที่ยวนี่ อีกอย่างหนึ่งเป็นวันหยุดนำพี่น้องมื้อนี้ รู้สึกว่ามีเด็กน้อยมีคนออกมาเล่นแล้ว แต่ว่าอากาศบ่รู้ว่าจะเป็นแนวใดครับมื้อนี้ เย็นพี่น้อง ยังหนาวเย็นอยู่เลย เห็นแต่แดดแนวนี้แต่ว่าก็อุ่นครับ แต่ว่าลมหนาวนำลมนะพี่น้อง ลมพัดมาก็เย็นก็หนาว ต้นไม้ใบไม้กำลังเริ่มเขียวชอุ่มเริ่มเห็นความสวยงามแล้วล่ะพี่น้อง โอ้นกเต็มเลยกลางสวน นกหลายขนาดพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องย่างเลาะเบิ่งสถานที่อีกครั้งหนึ่งก่อนพี่น้อง มองลงไปด้านล่างรู้สึกว่าเพิ่นเปิด <coughs> เปิดน้ำแล้วพี่น้อง เดี๋ยวผมจะพาย่างเลาะลงไปส่องเบิ่งทะเลด้านล่างนั้น บรรยากาศดีไผๆก็อยากมาเล่นพี่น้อง เพราะว่าระยะ หรือว่าช่วงเวลาของหน้าร้อนของประเทศแคนาดามันค่อนข้างสั้นครับ ยิ่งปีนี้บรรยากาศ เปลี่ยนแปลงไปนำพี่น้อง ความหนาวเย็นกินของช่วงฤดูร้อนไป รู้สึกว่าจะยาวนานขึ้นพี่น้อง เดี๋ยวผมจะพาย่างลงไปเบิ่งน้ำ สังเกตเบิ่งเพิ่นเปิดน้ำรอ รอน้ำเริ่มซ้อมไว้แล้วพี่น้อง เพราะว่าอากาศมันกำลังเริ่มร้อนก็จะพาลูกพาเต้ามาเล่น ผมบ่สามารถถ่ายทำคลิปไกลได้เด้อพี่น้อง เพราะว่าย้านมันถูกใบหน้าเขาเจ้า ย้านเขาเจ้าคอมเพลน เดี๋ยวจะพาย่างเลาะเบิ่งสถานที่ เวลาแดดออกก็งามดีเด้พี่น้อง ยิ่งสวนสาธารณะแห่งนี้ เพิ่นจัดแต่งหรือว่าเพิ่นปรุงแต่งออกมาได้สวยงามแรง ขนาดดอกไม้ยังบ่ได้ออกดอกพี่น้อง อีกประมาณเดือน หรือว่าเดือนกว่าๆก็จะเห็นความสวยงามของพื้นที่โชว์ออกมาเห็นเต็มที่นะพี่น้อง ช่วงนี้ยังบ่มีดอกไม้ ดอกไม้ยังบ่ทันได้บานครับ โอ้ ท้องฟ้าแนวนี้สุดยอดเลย เนี่ยสังเกตเบิ่งเพิ่นเปิดน้ำนะพี่น้อง เพิ่นกำลังเปิดน้ำไว้ รอน้ำ เพราะว่าช่วงว่างหนึ่งนี่น้ำ น้ำแข็งโตนะพี่น้อง เพราะว่าเป็นช่วงหน้าหนาวของประเทศแคนาดา ท่อน้ำเขาเจ้ามันแข็ง บัดนี้ตกหน้าร้อนมาเขาเจ้าก็เลยมาลองไล่น้ำใหม่นะพี่น้อง เป็นสวนสาธารณะที่ร่มรื่นแรงพี่น้อง ก็จะจัดแต่งสวนออกมาได้ค่อนข้างสวยงาม สังเกตเบิ่งมีเด็กน้อยมาเล่นหลายนะพี่น้อง โอ้ เขาจะมาจัดปาร์ตี้ เขาจะมาจัดแคมปิ้ง เวลาน้ำเต็มมันจะเทจากๆลงมาพี่น้อง เพิ่นเพิ่งมาเปิดใหม่พี่น้อง เปิดน้ำ มาไล่น้ำให้น้ำหมุนเวียน เตรียมไว้แล้วพี่น้อง เพิ่นเริ่มมาเตรียมแล้ว เริ่มมาปรุง ปรับปรุงสถานที่ มาปรุงมาแต่ง ทาสีเพ้นสีใหม่ เป็นสถานที่ที่สวยงามแรงพี่น้อง บรรยากาศหรือว่าทิวทัศน์ของประเทศเขาเจ้ามันดีเนาะพี่น้อง มาปรุงแต่งหน่อยเดียวก็ได้ความงาม สุดยอดเลย เวลาเด็กน้อยเล่นหลายๆผมเพิ่นถ่ายทำคลิปวิดีโอบ่ได้พี่น้อง เพราะว่าเขาจะรักษากฎระเบียบค่อนข้างเคร่งครัดพี่น้อง อีกอย่างหนึ่งเป็นการ safety ป้องกันเด็กน้อย เพราะอยู่ประเทศเขาเจ้า เขาจะให้ความสำคัญกับเด็กน้อยแรง เพิ่นก็จะมาทำความสะอาด เดี๋ยวผมจะพาย่างเลาะไปทางใต้เบิ่ง เสียงดังจักหน่อยเด้อพี่น้อง ด้านล่างจะเป็นริมทะเลนะพี่น้อง ทะเลสาบน้ำจืด เราสามารถมาเล่นน้ำสำหรับคนใหญ่อยู่ด้านล่างพี่น้อง ที่ลอยน้ำเก่งแล้วนะ เดี๋ยวผมจะพาย่างไปส่องเบิ่ง แต่ว่าลมแรง <laughs> บ่สามารถจะลงไปเก็บภาพบรรยากาศด้านล่างได้เต็มที่นะพี่น้อง จะพาลงไปแอบๆส่องเบิ่งก่อน ถ้าเกิดลมบ่แรงผมจะ คิดว่าจะลงไปบ่ได้หรอกครับ ดอกไม้เขาเจ้าก็กำลังเริ่มเริ่มงามแล้วพี่น้องกำลังเริ่มโผล่แล้ว นี่ต่อไปสวนดอกไม้นี่ อันนี้เป็นต้นสนพี่น้อง สนแขก แต่ว่าม่วนนะ บ่รู้เป็นต้นดอกอิหยังคือกันกำลังออกดอกเต็มเลย เวลาออกดอกบานๆคือสิงามเนาะพี่น้องเป็นพวงเลย รู้สึกว่าจะเป็นชนิดเดียวกันกับอยู่หลังบ้านผมพี่น้อง อยู่หลังบ้านผมผมเปิด เอาไปปลูกไว้ก็ ปลูกใส่กระถางไว้ก็รู้สึกว่าเป็นสีเดียวกัน กำลังออกดอกเต็มเลย บ่รู้ว่าเขาเจ้ามาแคม จัดงานอิหยังกัน เบิ่งจั่งหนึ่งก็คือมีแต่เด็กน้อยพี่น้อง คือมีแต่เด็กน้อยมา เป็นเด็กน้อยนักเรียนบ่หรือว่าแนวใด อาจารย์พามาบ่หรือจั่งใด เออเป็นดอกสีม่วงอีหลีพี่น้องนี่ โชว์มาให้เห็นแล้วนี่ เป็นดอกสีม่วงชนิดเดียวกันเลยกับอยู่หลังบ้านผม อยู่หลังบ้านผมผมก็ปลูกไว้พอได้เบิ่งคือกันครับ ว่าจะลงไปส่องทะเล แค่จะเพิ่นไปอยู่หั้นซะ คือจะบ่ได้ลงไปดอกพี่น้อง เดี๋ยวจะซูมให้เบิ่งไกลๆบ่อยากไปรบกวนเขาเจ้าพี่น้อง ด้านล่างเนี่ยจะเป็นหาดทรายบักใหญ่พี่น้อง แล้วก็มีสนามบาสเกตบอล บ่อยากลงไปกวนเขาเจ้าพี่น้อง เดี๋ยว สิได้ขอจบคลิปส่ำนี้ เพราะว่า ให้เกียรติเขาเจ้า บ่อยากลงไปวุ่นวายเขาเจ้านำพี่น้อง เบิ่งสถานที่นี่ เวลาเพิ่นเปิดน้ำให้เด็กน้อยพี่น้องแตกสวดๆ สุดยอด เก็บเอาบรรยากาศเอาธรรมชาติเอาความสวยงามมาฝากพี่ฝากน้องเราครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่แวะเข้ามาให้กำลังใจ เดี๋ยวมีโอกาสจะพาออกเลาะออกเที่ยวครับ ได้ยิน เสียงน้ำลงแตกสวกสวกจำนี่ก็มีแฮงใจเนาะพี่น้อง สิบ่ให้เด็กน้อยเขาม่วนนะเลย เวลาเปิดน้ำน้ำเทลงมา แตกแซวๆพี่น้องเด็กน้อย สุดยอดบรรยากาศสุดยอด ว้า นี่แหละที่เด็กน้อยก็ฮ้อง ยามซัมเมอร์มาฮ้องแตกแซวๆพี่น้องอยู่ในสวนนี่ ถ้าเกิดเรามีลูกมีหลานมาเล่นอยู่ในหั้นเราก็สามารถถ่ายทำคลิปวิดีโอได้อยู่ครับ แต่ผม <laughs> ผมบ่ได้มีลูกน้อยคือเขาเจ้าพี่น้อง ลูกชายใหญ่เบิดแล้วครับ ก็เลยบ่สามารถเข้าไปเก็บภาพหรือว่าถ่ายทำคลิปวิดีโอได้ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับ ที่แวะเข้ามาเยี่ยม บ๊ายบาย